มาแล้วคันนี้ Wildtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อแต่งอย่างเท่เลยไปดูกันครับผม คันนี้ครับเป็น Wildtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผมเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด แต่งอย่างเท่แต่งอะไรบ้างไปต้นพาชมเลยครับผมมา เริ่มที่กระโปรงหน้ารถเลยคันนี้เลยไฮไลท์เลยครับผมกระโปรงหน้ารถเนี่ยบอกเลยว่าทำเปลี่ยนกระโปรงชิ้นใหม่เลยนะขึ้นรูปเป็นคาร์บอนเคฟล่าแบบนี้เลยลายเคฟล่าเท่ๆแบบนี้เลยแล้วก็เจาะรูสกู๊ปนะครับผมเห็นไหมฮะทางตรงนี้ก็มีนะเห็นไหมดู detail นะครับผมโอ้โหเคฟล่าลายชัดๆเท่ๆเลยครับผมเปลี่ยนทั้งฝากระโปรงเลยนะครับผมท่านเพื่อนชอบก็สั่งได้แบบนี้เลยนะฮะเท่ๆเลยหลังจากเปลี่ยนฝากระโปรงหน้าแล้วเราก็เปลี่ยนกระจังหน้ารถด้วยนะครับผมเป็นกระจังหน้า Raptor นะครับผม Raptor V6 ฟอนต์ฟอร์ดสีดำด้านพร้อมไฟ mini light 3ดวงแบบนี้เลยเท่ๆเลยใส่กรอบครอบไฟมานะครับผมแล้วก็ไฟเป็นไฟ matrix LED นะเป็นไฟอัจฉริยะปรับสูงต่ำเองอัตโนมัตินะครับผมเลี้ยวตามการเข้าโค้งแล้วก็เปิดปิดออโต้ได้ด้วยนะฮะโอเคคันนี้นะผมใส่ชุดแต่งสเกิร์ตหน้า Y มานะครับผมนะครับเป็นสเกิร์ต Y นะครับผมเป็นเขาแกะแบบมาจากตัว Raptor เลยนะฮะสเกิร์ต Y เท่ๆเลยเข้ารูปสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ทำเป็นคางสีเงินนะครับผมคางเลือกได้นะจะเป็นสีเงินสีดำเลือกได้ครับผมมาดูด้านข้างกันต่อครับผมด้านข้างเนี่ยเป็นชุดชิ้นเดียวกับสเกิร์ตหน้า Y นะครับผมนะครับผมก็คือคิ้วล้อนะครับผมคิ้วล้อนี่เป็นชุดเดียวกันเลยทำทรงเดียวกับเจ้า Raptor มาเหมือนกันนะครับผมแกะแบบมาเลยนะครับผมเท่ๆเลยเข้าชุดกันเลยคันนี้ยกความสูงขึ้น 2 นิ้วนะครับผมแล้วก็ใส่แม็กและยางตัวท็อปเลยนะครับผมนะครับเป็นแม็ก Hot Shine นะครับผมนะครับเป็นแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับผมเป็นสีดำเงานะครับผมลายเขากวางแบบนี้เลยตัดด้วยขอบข้างในเป็นมินิสีเงินเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะยาง Hot Shine ออฟเซ็ต-18นะครับผมส่วนยางเนี่ยเป็นยางแอมนะยางแอมนี่ถือว่าเป็นตัวท็อปเหมือนกันนะนี่ครับซีรีส์ยาง33คูณ 2.5 R อุ้ยขอโทษทีครับคันนี้ไม่ใช่แม็ก20นะเป็นแม็ก22ครับผมเป็นแม็ก22นะโอเคครับแม็ก22 นิ้วยาง33คูณ 2.5 R 22นะครับผมแม็ก22เท่ๆเลยยกความสูงขึ้นอีก 2 นิ้วนะครับผมตัวนี้เป็น bi-turbo นะตัวนี้มีกล้องรอบคัน360 องศาด้วยนะฮะมาครบเลยเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังมาครบเลยติดมือจับเป็น Kevlar เหมือนกันนะคันนี้แล้วก็ ตัวนี้เห็นไหมฮะเขาทำเป็น Kevlar หมดเลยนะตัวกระจกมองข้างนะผมมือจับเนี่ยทำเป็น Kevlar หมดเลยนะฮะติดตัวครอบไปนะฮะติดตัวครอบไปไม่ได้เปลี่ยนนะไม่เหมือนฝากระโปรงฝากระโปรงจะเปลี่ยนนะฮะ โอเคดูด้านท้ายก็อันนี้ก็ด้านท้ายก็จะเดิมๆนะครับผมก็ไปใส่ roll bar แบบสปอร์ตของตัว Wildtrak อยู่แล้วนะฮะติดกรอบครอบไฟมาเป็นตัว Wildtrak ตัวขับเคลื่อน4ล้อผมด้านท้ายก็ไม่มีอะไรครับผมก็คือเปลี่ยนเน้นที่แม็กและยางแล้วก็ฝากระโปรงอย่างเท่เลยนะครับเป็นลาย Kevlar นะครับผมท่านเพื่อนสนใจนะผมอยากจะแต่งนะครับผมบอกแล้วว่าที่นี่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เนี่ยแต่งรถเท่ๆนั้นเลยนะครับผมเพจฟอร์ดฟอร์ดโปรดี by ป่าต้นก็แต่งรถให้ลูกค้าแบบนี้เท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมถ้าชอบใจสนใจแบบนี้นะครับผมก็ติดต่อต้นได้นะครับผมต้นทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนี้แล้วนะครับผมวันนี้ต้นต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ ไปข้างหน้าหน่อยก็ได้ครับ นี่ครับเป็นไงครับ ตัวนี้อย่างเท่เลยนะครับผม ฝากระโปรงนะเพราะฝากระโปรงครับ แม่ เป็นเคปล่าทั้งหมดเลยนะฝากระโปรง กระจกมือจับนะครับผมทำเป็นเคปล่าหมดเลยโอเค
นี่ทำไมตอน